สมาธิถ้าเราทำได้ดี ทำสม่ำเสมอ รู้ลมหายใจสม่ำเสมอเป็นปกติเนี่ย เราก็จะสามารถเข้าถึงปฐมฌานได้ทุติยฌานตติยฌาน จตุตฌาน สมาธิ มีสมาธิสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะ สัมมาสมาธิอันเป็นอริยะเนี่ย ก็คือสามารถที่จะ คือเป็นได้ทุกขณะ นะทุกขณะที่เราประพฤติมรรคมีองค์8เนี่ย ก็ชื่อว่าเป็นสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะ เราเห็นการเกิดดับเรามีใจจดจ่อตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์อันเดียว เช่นมีการทิ้งความคิดอกุศลอยู่ตลอดเวลา นี่เป็นสัมมาสมาธิละ สัมมาสมาธิอันนี้ที่ยังไม่ขึ้นถึงปฐมฌาน ที่ยังไม่เข้าสู่ปฐมฌาน แต่เพียงพอต่อการหลุดพ้น พระองค์ก็จัดว่าเป็นสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะ เป็นกลุ่มทุกขาปฏิปทาขิปปาภิญญา ปฏิบัติลำบาก นะสำเร็จเร็ว เป็นกลุ่มทุกขาปฏิปทาทันธาภิญญาปฏิบัติลำบากสำเร็จช้า นะ สำเร็จเหมือนกันมีทั้งเร็วทั้งช้า ความเร็วความช้าในปฏิปทาที่ ปฏิบัติลำบากเนี่ย แล้วจะสำเร็จเร็วหรือช้านั้นขึ้นอยู่กับอินทรีย์ห้าคือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา นะ ขึ้นอยู่กับอีกห้าตัวนี้ ถ้าเป็นสุขาปฏิปทาเนี่ย จะเป็นผู้ที่เข้าฌาน1 2 3 4ได้ ผู้ที่เข้าฌาน1ฌาน2ฌาน3ฌาน4ตอนนี้ฌาน1 2 3 4นั้น มีคุณสมบัติอย่างไรรู้ได้อย่างไรว่าเราเข้าถึงแล้ว ให้สังเกตในสิ่งที่พระศาสดา ให้เราสังเกตคือ อารมณ์อะไรมันดับลงไป นะเราดับอารมณ์อะไรอะไรได้ นะเช่นว่า ดับกามสัญญาได้ นะหรือดับอกุศลวิตก นะ อกุศลวิตกทั้งหลายเนี่ยกามพยาบาทเบียดเบียนถ้าเราวางได้ละได้ แล้วเรามี วิตกวิจาร วิตกวิจารก็คือการคิดใคร่ครวญในเรื่องธรรมะ อย่างที่พระองค์บอกว่าถ้าเธอจะวิตกให้วิตกว่านี้คือทุกข์นี่คือเหตุให้เกิดทุกข์นี่คือความดับทุกข์นี่คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ วิจารก็คือใคร่ครวญต่อวิตกเรื่องนี้ขึ้นมาเรื่องอริยสัจสี่ขึ้นมาแล้วก็ใคร่ครวญว่าทุกข์คืออะไรเหตุเกิดคืออะไร ความดับคืออะไรวิธีดับคืออะไร หรือใคร่ครวญในเรื่องของปฏิจจสมุปบาท ใคร่ครวญโดยความเป็นธาตุว่าร่างกายเราเนี่ยเป็นเพียงธาตุสี่ดินน้ำไฟลม หรือวิญญาณเนี่ยก็เป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติ นะ ไม่ใช่ชีวิตไม่รู้เรื่องอะไร นะเป็นธาตุรู้เป็นธาตุที่ เกิดดับอยู่ตลอดเวลา หรือพิจารณาโดยความเป็นอายตนะวิตกวิจารขึ้นมาอย่างนี้ ใคร่ครวญแล้วเห็นตามความเป็นจริงเกิดปิติเกิดความสุข จิตตั้งมั่น อันนี้เป็นปฐมฌาน พระองค์ตรัสอย่างนี้ว่ามหาราชะ เมื่อภิกขุนั้นมองเห็นนิวรณ์ทั้งห้าเหล่านี้ที่ตนละได้แล้วอยู่ ปราโมทย์ย่อมเกิด เมื่อปราโมทย์เกิดปิติย่อมเกิดกายของผู้มีใจปิติย่อมสงบระงับ กายของ ผู้มีกายสงบระงับย่อมเสวยสุข จิตของผู้มีความสุขย่อมตั้งมั่น ภิกขุนั้นเพราะสงัดจากกามและสงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลาย จึงบรรลุ ฌานที่หนึ่งซึ่งมีวิตกวิจารมีปิติและสุข อันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ เธอปะพรมกายนี้ทำให้ชุ่มทั่ว ชุ่มรอบเต็มรอบ ด้วยปิติและสุขอันเกิดแต่วิเวกนั้น ส่วนใดส่วนหนึ่งของกายเธอทั่วทั้งตัวที่ปิติและสุข อันเกิดแต่วิเวกนั้นไม่ถูกต้องแล้วมิได้มี ปิติมันจะเกิดทั่วร่างกายของเรา พระองค์อธิบายตัวปิติอันเนี้ยด้วยอุปมา ไม่ได้อธิบายว่ามันจะมีอาการอย่างไร นะ แต่พระองค์จะใช้อุปมาแทน พระองค์บอกว่ามหาราชะ เปรียบเหมือนนายช่างอาบก็ดี หรือลูกมือของเขาก็ดีเป็นคนฉลาด โรยผงที่ใช้สำหรับถูตัวในเวลาอาบน้ำ ลงในขันสำริดแล้ว พรมน้ำหมักไว้ ครั้นเวลาเย็น ก้อนผงออกยางเข้ากันซึมทั่วกันแล้ว จับกันทั้งภายในภายนอกไม่ไหลหยดฉันใด มหาราชะ ภิกขุ ประพรมกายนี้ให้ ชุ่มทั่วชุ่มรอบ เต็มรอบด้วยปิติและสุข อันเกิดแต่วิเวกส่วนใดส่วนหนึ่งของกายเธอ ที่ปิติและสุขอันเกิดแต่วิเวกไม่ถูกต้องแล้วมิได้มีฉันนั้นเหมือนกัน อันนี้มันก็จะ <coughs> ไปทั่วร่างกายของเรา ด้วย การที่เราเนี่ยวางอารมณ์ ละอารมณ์ที่เป็นอกุศลทั้งหลาย แล้วเราก็ใคร่ครวญธรรม ที่เป็นอริยสัจสี่ ปฏิจจสมุปบาท นะเป็นธาตุเป็นอายตนะอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างนี้ นะหรือใคร่ครวญในข้อธรรมแต่ละอย่างดังที่กล่าวมานี้เนี่ย แล้วเราเข้าใจเกิดปิติ เกิดความสุข นะ ลักษณะ อาการอย่างนี้พระองค์เรียกว่าปฐมฌาน จัดเป็นสัมมาสมาธิ ในอริยมรรคมีองค์8เนี่ย พระองค์ตรัสสัมมาสมาธิก็คือปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน นะ ปฐมก็คือ1ทุติคือ2ตติคือ3จตุตคือ4ก็คือฌานที่1ฌานที่2ฌานที่3ฌานที่4ดังนั้นนี่คือข้อธรรมที่เราละได้และข้อธรรมที่เรามี ข้อธรรมที่เราละได้และข้อธรรมที่เรามี ข้อธรรมที่เรามีก็คือ มีวิตกวิจารปิติสุข อันเกิดจากวิเวก เราหลีกออกจากบ้านจากเรือนมาท้องถ้ำเฉงือมผาป่าช้าป่าชัดที่แจ้งลอมฟางเรือนว่าง โคนไม้ เข้ามาในป่า เราก็นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้ามีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก ถ้าไม่เข้าถึงปฐมฌานแล้วแต่จิตยัง พอใจอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออก รู้อยู่แค่นี้ได้ไหมก็ได้ นะ เป็นความตั้งมั่นของจิตเหมือนกันแล้วคอยเห็นการเกิดดับ คอยเห็นการเปลี่ยนแปลงของมันว่าจิตที่รู้ลมอยู่เฉยๆเนี่ยดูซิมันอยู่ตลอดไหม ถ้ามันไม่ตลอดเนี่ยมันหลุดไปรับรู้เรื่องอะไร เช่นไปคิดเรื่องอดีต ขณะที่คิดนั้นเนี่ยเราลืมลมหายใจแล้ว จิตไม่รู้ลมละ ไปรู้ความคิด วินาทีนั้น <coughs> วิญญาณปฏิทิตัง นะในความคิดตรงนี้ในอารมณ์อันนี้